สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมา เปิด Open Box ตัว 16 Cintiq 16 นิ้วกันนะคะ ก็คือว่าตัว Cintiq 16 นิ้วเนี่ยมีเพื่อนๆหลายคนถามมาเยอะกันมากเลยว่า ข้างในมีอะไรบ้าง แล้วเราจะ ต่อแบบไหน การต่อเชื่อมต่อยากไหมนะคะ มาดูกันในกล่อง นี่เลย อันนี้พอดีเป็นกล่อง เอ๊ะได้เอาออกมาจากข้างนอกนะคะ ให้ดูนิดนึง โอเค โอเค ข้างในนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย2ช่อง ก็คือมีช่องนี้เป็นช่องตัวหน้าจอ ส่วนช่องนี้นะคะ จะเป็นตัวช่องของ ตัวสาย พวกสายปลั๊กสายอะไรอะค่ะ แต่ว่าถ้าในกรณีของเมืองไทยเนี่ย เนื่องจากว่ามันไม่มีปลั๊กที่เสียบได้ กับของไทย ก็เลยอาจจะต้องหาปลั๊กแป้ง หรือว่าจะมีปลั๊กนี้อะค่ะ ที่เพื่อนๆก็อาจจะต้องหาปลั๊กที่เป็น ที่ต่อกับหัวตัวนี้ได้ หรือไม่ก็ซื้อปลั๊กแปลงเอานะคะ ในประเทศไทยเราไม่มียังไง อันนี้เป็นเรื่องที่ต้อง ชี้แจงนิดนึง โอเค มาดูในกล่องกันค่ะ ในกล่องนะคะ ประกอบไปด้วยหน้าจอ เห็นไหมประกอบไปด้วยหน้าจอ หน้าจอเก็บไว้ก่อน ตัวนี้นะคะจะมีปากกา ของตัว Pro Pen 2นะคะ ที่มีน้ำแรงกดน้ำหนักอยู่ 8,000 เนาะ ตัวนี้จะเป็นตัวอะแดปเตอร์ค่ะ ตัวอะแดปเตอร์นี่เลย อะแดปเตอร์ คือเอาไว้ทำอะไร เอาไว้ต่อ เดี๋ยวเอ็กจะเอามาต่อให้ดูนะคะ ว่าต่อยังไง ไอตัวนี้ก็จะเป็นตัวเสียบตัวไฟ ตัวรอเสียบไฟ ตัวนี้จะเป็นตัว ที่เสียบกับหัวปลั๊กที่เมื่อกี้ที่เอ็กเอาให้ดูนะคะ ส่วนตัวนี้เลยพระเอกของเราเลย สาย ที่ไว้เชื่อมต่อตัว Cintiq นะคะ เพื่อนๆหลายคนมี HDMI กันเนาะ มันจะมี3รูก็คือ3รูนี้เป็นรู HDMI ไว้สำหรับ ต่อหน้าจอ ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวปลั๊ก ที่ไว้เสียบเป็นเสียบไฟ ส่วนตัวนี้เป็น USB นะคะ เพื่อนๆยังไง2ปุ่ม2อันนี้สำคัญยังไงก็คงต้องต่อกับคอมพิวเตอร์นะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวปากกาจะใช้ไม่ได้เนาะ โอเค เรามาดูกันว่า มันต่อกันยังไง เริ่มจากปลั๊กก่อนเลย เดี๋ยวเอาปลั๊กสักปลั๊กหนึ่งปลั๊กนี้แล้วกันเนาะ นี่คือตัว Cintiq 16 นิ้วนะคะ หน้าจอมันก็ค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรเหมือนกัน ใหญ่พอสมควรเลย แล้วก็คือปุ่มเปิด Open จะอยู่ตรงนี้ นะคะ แล้วก็ มาดูด้านหลังกัน ด้านหลังมีขาตั้งที่ขาตั้ง standard ของมันที่จะสามารถตั้งได้องศาได้ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่มันก็มีขาตั้งที่เราสามารถหาซื้อเพิ่มได้เหมือนกัน นะคะทำให้เป็นขาตั้งมันจะ ขยับได้ตามใจเราเนาะ เอาละค่ะ ตรงนี้สำคัญ สำคัญมากๆเลย ก็คือการเชื่อมต่อ วิธีเชื่อมต่อนะคะ ก็คือ เราประกอบ3อย่าง เราประกอบ3อย่างตรงนี้มันเห็นไหมเนาะ ตรงนี้นะคะ สังเกตเห็นตรงช่องนี้ไหมคะ ช่องนี้เนาะ ใช้นิ้วโป้งกดลงไป สองนิ้วโป้งอย่างนี้ กดลงไป กดแล้วดึงเข้าหาตัว ดึงเข้าหาตัวนะคะ อย่างงัดขึ้นนะ เดี๋ยวมันพัง นี่มันก็จะมีดังแก๊กอย่างนี้ เอาใหม่ กดนะคะ ดึงเข้าหาตัว โอเค มันก็จะแงะออกมาได้อย่างนี้ แล้วก็เปิดดูเลย ว่าข้างในมีอะไร ข้างในตรงนี้มีรูเสียบค่ะ รูเสียบที่ เป็นรูที่ X ให้ดูสายเมื่อกี้ก็คือรูนี้ นี่รูนี้เลย สังเกตวิธีการเสียบนะคะ จะเห็นว่า มันจะมีลักษณะเป็นรูปเหมือนตัวสามเหลี่ยม สองอัน หมายความว่าเป็นด้านนี้ค่ะ ที่ต้องอยู่ด้านนอก เปิดขึ้นมา เสียบ จุ่ม เวลาเสียงเสียบมันจะมีเสียงกริ๊กนิดนึงนะคะ แล้วก็ เราก็เอาสายมาร้อยตามตรงนี้ ตรงนี้มันจะบอกตัว serial ตัวเครื่องเราด้วยเนาะ ส่วนตัวนี้ค่ะ ถ้าเราเรียง สายตามร่องมันอ่ะ มันก็จะเข้าปิดฝาได้ง่ายขึ้น เอาแล้วนะคะ ลองปิดฝาดูเหมือนเดิมเลยค่ะ กดลงไปแล้วดันออก อย่างงัดนะ ถ้างัดแล้วมันหักนะ ต้อง กดลงมา กดสองตรงนี้ลงมา แล้วดึงเข้าหาตัวเอง เปิด นะคะ ที่ว่าเอ็กเน้นตรงนี้นิดนึง เพราะว่าบางทีเราเห็นแล้วบางทีเรา งัดขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพองัดขึ้นมาเลยตรงเนี้ย มันจะแตก มันทำให้เพื่อนๆก็ มันไม่สามารถที่จะเคลมได้ <laughs> ก็นะคะ โอเค พอเราต่อไอ้สายตัวนี้แล้วเนี่ย สิ่งสำคัญที่จะต้องต่อต่อไปก็คือ หัวปลั๊กวงกลม2อันที่เมื่อกี้ให้เอ็กให้ดูตอนแรก นะคะ ตัวนี้เป็นตัวต่อไฟค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆเคยใช้ Cintiq 13 นิ้วตัวมันก็จะคล้ายๆกันเลยแหละ นี่ ดังจึง ก็ต่อเรียบร้อยแล้ว โอเค ส่วนตรงนี้ นี่เลย สาย HDMI เสียบคอมพิวเตอร์ สาย USB ไว้เสียบกับปากกา แล้วก็รูตรงนี้หัว3รูนะคะ ต่อกันอย่างนี้เปาะเรียบร้อย เสร็จแล้ว แล้วคือเราก็สามารถที่จะเอาปลั๊กอันนี้ไปเสียบกับไฟ แล้วก็เอา เจ้าสองตัวนี้ไปเสียบกับคอมพิวเตอร์เพื่อที่จะใช้งาน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพื่อนๆถามว่าเอ๊ะเราไส้ปากกามันอยู่ตรงไหนกันนะไส้ปากกาอยู่ตรงนี้ ดึงเลยเปาะ นี่มีให้3ไส้ ลงตัวมันเองเป็น4ไส้ด้วยนะไส้ตัวนี้เป็นไส้ของ Pro Pen 2ค่ะ ไส้ของ Pro Pen 2ตัวนี้สามารถหาซื้อได้เหมือนกัน แล้วก็ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจหรือจะมีอะไรสอบถามเกี่ยวกับการต่อ Cintiq 16 นิ้ว ก็สามารถถามได้ เดี๋ยวคราวหน้า X จะมาแนะนำ ตัว Cintiq Pro อีกรุ่นหนึ่งที่เป็นรุ่นเล็กๆนะคะ แต่ว่าที่เอ็กอยากแนะนำก็คืออยากแนะนำให้ตัวที่เป็นตัวต่อมากกว่า ให้เพื่อนๆได้รู้กันว่ามันต่อเชื่อมต่อยังไงเนาะ ยังไงซะถ้ามีคำถามสงสัยอะไรก็สามารถ ถามได้ใน ช่องคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ ก็เอกก็จะเข้ามาตอบเรื่อยๆ ถ้าชอบแล้วกดไลค์กด Subscribe ก็เป็นจะดีใจมากๆเลยค่ะ เอกจะได้ทำคอนเทนต์อย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเราก็มาตั้งแบบนี้ นี่ พอเปิดปุ่มนี้ก็เขียนได้ บ๊ายบาย